สวัสดีค่ะ คุณกำลังมองหาคอนโดที่อยู่ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวก และการเดินทางไปยังตัวเมืองหรือสถานที่ต่างๆ ที่สะดวกและรวดเร็วอยู่ใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะ นุ่นพาทุกท่านมาอยู่ที่คอนโดเดอะสปริงค่ะ จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งห้องชุดห้องนี้นะคะ ตกแต่งอย่างสวยงาม ขนาดจะอยู่ที่ 41.5 ตารางเมตรค่ะ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ คอนโดเดอะสปริงตั้งอยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลแล้วก็อยู่ใกล้กับถนนหลักอย่างถนนซุปเปอร์ไฮเวย์และถนนดอยสะเก็ดขับรถเพียงอึดใจเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องกันเลยนะคะ ตามมาค่ะ พอเราเดินเข้ามานะคะ ก็จะพบกับโต๊ะรับประทานอาหารแบบ4ที่นั่งค่ะ ซึ่งโต๊ะนะคะก็จะเป็นไม้โปร่งแต่ว่าวางทับด้วยกระจกทำให้ดูสวยงามมากเลยค่ะ ถัดไปก็จะเป็นระเบียงนะคะ ซึ่งสามารถเปิดรับลมหรือว่าชมวิวภูเขาได้จากจุดนี้ค่ะ สำหรับโซนพักผ่อนนะคะ ก็มาพร้อมกับชั้นวางทีวี แล้วก็มีชั้นลอยไว้สำหรับวางเครื่องประดับภายในห้องค่ะ และโซฟาก็เป็นแบบ2ที่นั่งนะคะ ซึ่งจะมีขนาดกว้างกว่าขนาดโซฟามาตรฐานทั่วไป และวัสดุก็เป็นวัสดุอย่างดีค่ะ โซนทำอาหารนะคะ เคาน์เตอร์ครัวจะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับชั้นเก็บของที่เป็นสีขาวสไตล์เรียบง่ายแต่ดูหรูค่ะ สำหรับห้องน้ำนะคะ ก็ตกแต่งด้วยวัสดุที่ดูทันสมัยค่ะ ซึ่งห้องน้ำนะคะจะแยกระหว่างส่วนเปียกและส่วนแห้งด้วยประตูกระจกนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับที่นั่งนะคะ ซึ่งบางท่านอาจจะชื่นชอบการขัดตัวเนาะ แล้วก็มาพร้อมกับฝักบัว2ขนาดนะคะ แล้วก็ยังมีอ่างล้างหน้าที่ดูสวยมากๆเลยล่ะค่ะ เป็นไม้ ขอโทษค่ะ เป็นหินอ่อนสีขาวนะคะ ดูสวยงามมากเลย ห้องนอนนะคะค่อนข้างกว้างทีเดียว เนื่องจากว่าห้องนี้เป็นห้องมุม ดังนั้นจึงมีหน้าต่าง2ด้านค่ะ และมาพร้อมกับตู้ built-in เสื้อผ้านะคะ ที่เป็นกระจก3บาน แล้วก็เตียงนะคะก็ให้ความรู้สึกหรูหรามากๆเลย ชอบมากเลยอะเตียงขนาด6ฟุตนะคะ ถัดไปก็จะเป็นหน้าต่างขนาดใหญ่นะคะ ที่เชื่อมไประหว่างระเบียงส่วนตัว ซึ่งสามารถที่จะเปิดรับลม หรือว่าชื่นชมวิวภูเขาของเมืองเชียงใหม่ได้จากจุดนี้ค่ะ เดี๋ยวนุ่นจะพาทุกท่านไปอีกระเบียงหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะชื่นชมความสวยงามของภูเขากันอย่างชัดๆค่ะ ตามนุ่นมาเลยค่ะ คอนโดเดอะสปริงมีสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำ ห้องออกกำลังกาย ระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง การเข้าออกตึกด้วยระบบคีย์การ์ด และคีย์การ์ดจะอนุญาตให้ออกได้เฉพาะชั้นของตัวเองค่ะ คอนโดเดอะ สปริงตั้งอยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้า central festival เดินทางเพียงไม่กี่นาทีก็ถึง และยังอยู่ใกล้กับถนนหลัก อย่างถนนซุปเปอร์ไฮเวย์และก็ถนนดอยสะเก็ดค่ะ การเดินทางไปยังตัวเมืองและสถานที่ต่างๆ ก็สะดวกสบายมากๆเลยสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถโทรหานุ่นได้ตามเบอร์โทรนี้เลยค่ะ และคุณยังสามารถแสดงความคิดเห็นของคุณได้ตามคอมเมนต์ด้านล่างด้วยค่ะ นุ่นขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆ จากเรานะคะ เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ